คาใบไม้มันเลยบ่ค่อยเห็น อือหือ โอ้ อือหือ แทบจะบ่มีดอกเฒ่าเลยพี่น้อง อือหือ จะดอกสวยๆเลยจ้า ฝีมือสาวมุ้ยล้วน
ๆ งามคักงามแน่
ดอกเฒ่าๆ
อลังการดอกกระเจียวแดง <laughs> โพดโพงโพดแตงพี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานคือเก่ามื้อนี้เนาะ จ้า หมานกว่าคู่มื้อเนาะ
หมานกว่าคู่มื้อเด้อ
อ่ะ สวัสดีงามๆครับ พี่น้อง บรรยากาศป่าดอกกระเจียวคือเก่า ช่วงเช้าๆแดดออกแฮงๆ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวมุ้ยก็มาป่ากระเจียวจ้าพี่น้อง มาแต่เช้าก็แดดแต่เช้าได้มื้อนี้นะ แดดแฮงคักพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ มันแดดฝนแดด
มันเอาฝนนะ
แม่นนี่ เข้ามาเลย เอาเลยนี่
ดอกแรกแฮงหมานเนาะ
จ้า
เอาจัดเลย บ่เว้าหลาย มื้อนี้แดดฮ้อน
บ่แม่นดอกแรกเด้ ดอกที่สองนี่
เออ ฟ้าวเอาฟ้าวกลับพี่น้อง
จ้า ดอกที่สองกำลังตุ่มๆ อือหือ ป้า ดอกนี้งามขนาด พี่น้อง จ้า บ่เคยพ้อดอกกระเจียวดอกใหญ่จ้าพี่น้อง อือหือ ป้า ก้านส่ำคอขวดเบียร์เลยว่ะ โอ้ย พี่น้อง
ขาดหมด
นี่ พวกมางาม คาใบไม้มันเลยบ่ค่อยเห็น สังเกตก็บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย แดดแต่เช้าเลย อือหือ อือหือ สะออนเด้ สะออนดอกกระเจียวเด้พี่น้องเอ้ย
ขาดปัด
อือหือ อื้อหือ ดอกกระเจียวดอกนี่ โพดโพ อือหือ นี่ โบราณเพิ่นว่า ค่อยเฮ็ดค่อยหา หาค่อยๆ มันสิได้ดอกหนุ่มๆ เขาบอก แทบจะบ่มีดอกเฒ่าเลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ป้า ดินจนแตก อยากเกิดแฮง
เจียวขาว
กระเจียวขาวสองดอกพี่น้อง ถืกมีดได้นี่ มันอ่อน โอ้ย ปลาแรดกะละ ปลาแรดกะละจนบ่อยากเห็นเนาะ หญ้าก็พอหญ้า โอ้ย ไม้แทงดากเจ็บเด้ แทงหม่องอื่นก็บ่แทงเนาะ แทงดากไหม คือฉีดยานี่ เจ็บเลย
โอ้
สองดอกพี่น้อง ดอกขาวๆ อ่อนๆ อื้อหือ เนาะ งาม อื้อหือ อื้อหือ ก้านบักใหญ่ๆ อู้ ดอกขาว ดอกขาวพี่น้อง อื้อหือ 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 พี่น้อง
ดอกสวย พี่น้องเอ้ย ก้านบักใหญ่ สุดยอด
งามแต่เป็นนะเนาะ งามเห็ดปุลุยอยู่ ตรงนี้ จักงามบ่งาม มดก็ยังเข้าไปตอมเลย มันหวานแฮง ป๊าด ดอกขาวกับพอดี กำลังงามๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ สองดอก งามเลยว่ะ อื้อหือ อ่อนๆ กำลังขึ้นหน่อนี่ หน่อน้อยกำลังขึ้นนี่พี่น้อง เอาหน่อใหญ่นี่ก่อน หน่อน้อยมื้อหลังจะเอา นี่ อ่อนเยอะๆ อยู่ตัวนี้ อื้อหือ ดอกกระเจียวแดงพี่น้อง นี่
ของ
นี่จ้า อย่าขาดนะ นี่ พี่น้อง ป๊า ดินแตก ก้านมันใหญ่เด้นี่ แม่นอีหลี นี่ ป๊า อื้อหือ โอ้ สองดอก ดอกหนึ่งกำลังขึ้น ปะไว้ อื้อหือ นี่ นี่ดอกหนึ่งกำลังขึ้น พี่น้อง เห็นนี่ดิ เห็นปะ
สวย
อื้อหือ พี่น้อง ดอกกระเจียวแดงจ้า สวยๆ เลยจ้า อื้อหือ ขาดซ้ำ โอ้โห สวยๆ เลยพี่น้อง อื้อหือ มาหม่องเดียวได้สามดอกเลยพี่น้อง ดอกนี้พี่น้อง ฮอยควายเขาเจ้าเหยียบ อื้อหือ งามพี่น้อง ฝนบ่มีก็มีน้ำหงในดอกกระเจียวก็ได้ เขาคือบ่เห็นว่าย่างผ่าน ย่างผ่านเทื่อหนึ่งเลยได้นี่ อื้อหือ โพดโพดอกกระเจียวดอกใหญ่ พี่น้อง นี่สาวมุ้ยเก็บมาเรื่อยๆ นี่เห็นบ่ ดอกขาวก็ได้หลายเด้ ป๊า เจอหม่องเดียวได้ห้าดอกพี่น้อง นี่ มึงนี่โคตรใหญ่เลยกัน อื้อหือ เลยจ้า นี่พี่น้อง
เอ้ย
อื้อหือ ห้าดอก มีแต่ดอกรุ่นเดียวกันเนาะ อื้อหือ อื้อหือ ป๊า มามื้อนี้ก็ล้นตาพี่น้อง
ป๊า <laughs> ยาวขนาดเลยว่ะ
อื้อหือ อื้อหือ ดอกอ่อนๆ ตัวนี้ ไป ล้มฮอยควาย ฮอยควายเหยียบ อื้อหือ สองดอกพี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ
เอา
อื้อหือ น้ำแตกจุกๆ ออก อื้อหือ อื้อหือ
มาแล้วพี่น้อง เอาวางลงนี่
สวยๆ เลยจ้า
ป๊าด อลังการดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวแดงล้วนๆ
เบิ่งแน่ ดอกเฒ่า สาวมุ้ยจะเอาไปใส่แจกัน ว่าสิบ่เอาเลยพี่น้อง มันงาม
เออ หมานเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น มากันสองคนกับหมานสองคน
คัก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 
ดอกเฒ่าหลายหลาย แสดงว่าคนมาบ่ฮอดเนาะ
เออ
อันนี้สาวมุ้ยจะไปใส่แจกันให้มันสวยจ้า
เบิ่งพี่น้องนี่ หมานคักหมานแน่มื้อนี้เนาะ
นี่ไง
เบิ่งนี่
กะต่าก็หลาย มีแต่ดอกสวยๆ เลยจ้า ฝีมือสาวมุ้ยล้วน
ๆ งามคักงามแน่
ดอกเฒ่าๆ
อลังการดอกกระเจียวแดง <laughs> โพดโพงโมบักแตงพี่น้องเอ้ย ถือว่าหมานคือเก่ามื้อนี้เนาะ
จ้า
หมานกว่าคู่มื้อเนาะ
หมานกว่าคู่มื้อเด้อ
เพราะว่ามันป่านี้มันจะแก่หลาย แต่ว่าดอกกำลังโผล่ก็หลายคือกันเนาะ
แต่ว่าที่แน่ๆ ดอกแดงหลายกว่า
โอ้ คักแน่พี่น้องเอ้ย
สวยเลยตะกร้านะ
นี่งามๆ นี่ เบิ่งแต่ละดอก
มีแต่ดอกตุปุติปิเบิ่งนี่
ปูรูปลีเนาะ
แม่น
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย อลังการงานสร้าง
สวยมาก
เอ้า มันหมานครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะ
จ้า
มื้อใหม่ว่ากันใหม่คือเก่า กลับบ้านตัวบัดนี้
กลับแล้ว
ได้ที่ละ
11 โมงแล้ว
มาแต่เช้า แต่ว่าก็เฮาเลาะค่อยๆ เก็บเอาเนาะ มันเลยสายแหน่จักหน่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็แดดเป็นแดด มื้อที่สองแล้วแดดนี่ แดดเต็มเหยียดเลย เอา สำหรับมื้อนี้ก็กลับบ้านครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามสาวมุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อจ้า กลับ
สวย
บ้าน